ก็สวัสดีหน้าหนาวนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกแปดนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่นครพนมนะครับ อยู่ริมโขงนะครับ จะพาชมบรรยากาศ ถนนคนเดินนครพนมนะครับ นี่ก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้นะครับ นครพนมนะครับ ตรงนี้ก็จะมี เขียนว่านครพนมนะครับ ซินจาวนครพนมนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ที่ผมเดินมานั่นก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ เราก็เดินเลาะออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หอนาฬิกานะครับ ตรงนี้หอนาฬิกา ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาดคนเดินนะครับ ก็ตรงนี้เขาก็จะตั้งตลาดนะครับ วันนี้ผมเดินก็จะมีตลาดอยู่นะครับ แต่ว่าเขายังไม่ตั้งนะครับ มันยังบ่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปเรื่อยๆนะครับ ไปถึงลานพญานาคแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
ทำไมยังไม่ได้
ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเรือข้ามฟากข้ามไปท่าแขกของสปป.ลาวนะครับ เป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ด่านศุลกากรนครพนมนะครับ ก็จะมีรถสามล้อให้บริการอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่ใช้นะ ผมจะเดินนะครับ เน้นเดินนะครับ เวลาเที่ยวผมก็จะเน้นเดินนะครับ เดินชมบรรยากาศไปนะครับ ก็จะมีของขายมีน้ำขายนะครับ กาแฟกาแฟนะครับ ก็ ซื้อกินได้นะครับตรงนี้
ทางเมื่อได้นี่เนาะ
บรรยากาศก็ดีนะครับ หน้าหนาวก็ไม่ร้อนมากนะครับ ขนาด บ่ายๆนะครับ ตรง ที่นครพนมนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสุดเขตแดนสยามนะครับ เมืองนครพนม เมืองท่าแขกนะครับ ก็จะมีป้ายเขียนไว้ครับ ไม่นี่ก็เป็นบรรยากาศแม่น้ำโขงนะครับ เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับ สำหรับผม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 คิดว่า เป็นเมืองที่น่าอยู่ ผมก็ไปมาหลายที่นะครับ หนองคาย อุบล ก็นี่ก็เป็นเมืองนึงนะครับที่น่าอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านค้านะครับ ข้างล่างนะครับ ก็จะมีร้านค้าด้านล่างนะครับ แต่ผมถามเขาว่าตรงเนี้ย เวลาหน้าฝนน้ำมาตรงนี้ท่วมหมดเลยนะครับ ท่วมท่วมท่วมหมดเลยร้านค้าตรงนี้นะครับ
นี่ร้านนี่แหละ
เทศบาลเมืองนครพนม ตรงนี้ก็ มีป้ายเขียนไว้นะครับ เราก็จะเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นลานพญานาคนะครับ ก็ หลัง ลอยกระทงเทศกาลลอยกระทงผ่านมาแล้วครับ ก็ตรงนี้ก็จะมี เขายังไม่เก็บนะครับ เพราะว่า มันติดไว้อยู่ว่าลอยกระทงสองห้าหกแปดนะครับ ลานตรงนี้ สืบสานประเพณีลอยกระทง เทศบาลเมืองนครพนม ก็ผมมานี่มันก็หลังลอยกระทงแล้วครับ แต่ว่าเขาเขายังไม่เก็บนะครับ ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ริมแม่น้ำโขงนะครับ สองฝั่งไทยลาวนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งสปปลาวเมืองท่าแขก แขวงคำม่วนนะครับ นี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นลานพญาศรีสัตนาคราชนาคราชนะครับ เออ ผมก็พูดไม่ค่อยถูก ลานพญานาคนะครับ วันดีๆตลอดไป ตรงนี้ก็จะมีดอกไม้นะครับ ให้บูชานะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ ผมก็ ไปไหว้มาแล้วนะครับ ก็หยอดตู้แล้วก็เอาดอกไม้กับธูปไปไหว้นะครับ ก็เดินเล่นไปชิวๆนะครับ ผมก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ผมก็ ถ่ายมาให้ดูก็ปกติของผมที่ไปเที่ยวผมก็ถ่ายลง YouTube อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีถามว่ารู้จักนครพนมมากหรือยัง ผมก็ยังไม่รู้จักมากนะผมก็มาถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ใครที่จะมาก็ ง่ายๆครับ ก็ตรงนี้ก็ติดกับสถานีขนส่งนครพนมนะครับ มาก็อย่าลืมมาไหว้นะครับ ตรงนี้ก็ ต้องมาไหว้ครับ มานครพนม ตรงนี้ก็ต้องมาไหว้พญา ศรีสัตนาคราชนะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดูบรรยากาศไปนะครับ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ผมก็จะไม่ค่อยพูดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมก็ ถ่ายสั้นๆนะครับ ไม่ได้ถ่ายยาวอะไรมากมายนะครับ วันนี้ผมก็ เจออาจารย์ท่านนึงนะครับเล่นพิณอยู่ที่ริมโขงนะครับ ก็แกบอกว่าแกชื่ออาจารย์สมิงนะครับก็ ก็เพราะนะครับผมก็ฟังเดินไปริมโขงผมก็ฟังไปนะครับ ใครจะมาดูแกก็ได้นะครับก็ ตลาดนัดคนเดินนะครับที่ นครพนมนะครับก็ เจอแกได้นะครับได้ยินเสียงพิณก็เดินมาเลยครับตามเสียงนี้นะครับ นี่เราก็ มาฟังพี่เขาเล่นนะครับ ก็ เล่นเพราะนะครับ ที่ริมโขงนครพนมนะครับ แล้วเราก็ ฟังไปนะครับมันได้บรรยากาศ ที่ริมโขงนะครับ แล้วก็ ผมก็จะฟังแกสักหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตลาดมันแค่นี้ตรงนั้นมันริมโขง นี่ก็จะสี่โมงกว่านะครับสี่โมงเย็นนะครับเขาก็เริ่มตั้งตลาดนัดคนเดินแล้วนะครับตอนนี้ ผมก็จะไม่ได้อยู่ เดินตลาด ก็ก็เดินเฉพาะตอนนี้แหละครับเขากำลังตั้งครับเพราะว่าผมจะกลับกรุงเทพนะครับก็ ห้าโมงรถออกนะครับรถทัวร์ เขาก็เริ่มตั้งมีของกินครับแต่ผมไม่รู้ว่า หลังจากที่ผมไปแล้วอ่ะตอนเย็นๆค่ำๆห้าหกโมงอ่ะ คนอาจจะเยอะนะครับผมผม ผมอยู่ไม่ถึงนั่นนะครับผมผมจะกลับก่อนสี่โมงกว่าผมก็จะไปที่สถานีขนส่งนครพนมแล้วกลับกรุงเทพ ตลาดนี้น่าจะไปถึงนู่นนะครับหอนาฬิกาที่เราเดินมาที่แรกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีวัด วัดอะไรศรีบัวบานนะ นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ถ่ายให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับนครพนมนะครับก็ผมจะต้องรีบไปขึ้นรถนะครับกลับกรุงเทพก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็ถ่ายบางสิ่งผมก็ไม่ได้รู้มากนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับก็สวัสดีนะครับนครพนมนะครับ